สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ WinrockeR ChanneL เนี่ย <laughs> ข้างหลังมันยิงปืนมาไอ้แม่งนะครับวันนี้อยู่กับแคน here นะฮะอยู่หนึ่งเลยนี่ครับนี่ครับอยู่ข้างๆผมเลยนะครับแนะนำตัวหน่อยครับฮัลโหล
โลโล
นะนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้องนายน้องเม้งน้องเม้งนี่เห็นไหมครับ background ข้างหลัง <laughs> ไอ้เม้งนี่ background ข้างหลังโอเคนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับวันนี้เราจะมาตีบอสนะฮะยึดสะพานยึดสะพานนะ
อันนี้จะอีกครึ่งชั่วโมงเฮีย
ฮะ
สภามันจะอีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงเหรอเย็ดเคตีบอสดิตีบอสตีบอส
ปาตีบอสกันโอ้โอ้โอ้โอเค
เฮียปัญหาคือเฮียไม่มีแอปเปิลทองไงแล้วเออเฮียเก็บไว้อยู่ในนี้หรือเปล่าวะไม่ได้เก็บด้วย <laughs> เย็ดเค
เฮียบอกด้วย เซิร์ฟนี้เซิร์ฟอะไร
ไปโอ้ยเซิร์ฟ lag มาก frame rate เหลืออยู่สิบโอ้โหโอเคขึ้นมาหน่อยนึงละเมื่อกี้ตอน warp แม่ง
ว่า
สิบโอ้ย
ป้าย
เฮ้ย
ป้าย
โอเคนี่ครับผมวันนี้ก็จะมาตีบอสชุดเกาะทองนะครับด้วยด้วยกำลังมือแค่ สามสี่ คนนะครับผมโอเคนะฮะซึ่งดาบนี้นะครับผมผมก็ได้มาจากเนี่ยนะครับตีบอสนะครับผมก็เป็นดาบที่สามารถตีคนตายได้เอ้ยใครวะ <laughs> ใครวะเนี่ยเฮ้ยมันมีบอสกันแล้วเหรอวะ
โอ้โหคนเยอะคนเยอะ
เฮ้ยมันมันอยู่กันแล้วอ่ะโอ
เฮ้ยคน้เยอะอะ
ย ใครมันทักมา
คนเยอะนี่ไงพวกที่ยืนอยู่ข้างบนนี่แหละฮะที่จ้องตีบอสอยู่
โอ้โหแล้วเรามาทำไมเนี่ยโอ้ไม่นะวันนี้เรามาทำอะไรครับเรามาตี <laughs> อย่าบอกว่าเรามาอัดคลิปเพื่อตีแค่ซอมบี้ไม่ใช่นะ
ไม่เป็นไรตีกันเองเลยดีกว่าไปเฮียป่ะครับผม
ไปเกียนบ้านไหม
ตีกันเองเลย
ตีกันเองเย็ดเก้จะเฟี้ยวฟ้าวไว้แล้วเฮ้ยนี่บอสมาแล้วเหรอมันตีมันตีอะไรกันวะ
ไปเลยป่ะ ตีอะไรกัน
ครับผม
ไม่รู้อ่ะผมรู้อย่างเดียวเวลาบอสตายเสร็จเมาของแน่
นะนี่เฮียกลับมาบ้านแล้ว
แอบลาดแอบลาด
<coughs> นะฮะวันนี้เราก็จะมาเกรียนเกรียนห้องคนอื่นนะฮะ
ได้โอเค เออเอ้ยห้องดาวก่อนเลยห้องดาวห้องดาว
ดาวห้องดาวใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไป
โออยู่ไหมโอโอไม่อยู่โอโอโอเอ้ยโออยู่เอ้ยโอไม่อยู่
ในท้องในท้องมีใครบ้างเออไอ้ดาวไอ้ดาวรีเครื่องเสร็จแน่เสร็จแน่บอกเลยว่าเสร็จแน่นี่ห้องห้องพี่ห้องพี่นี่ในของนี่ในของนี่นั่นแหละอย่าปลอมนะนะครับผมห้องดาวใช่ไหมห้องดาว
โอหรือดาว
<laughs> โดนแน่โดนแน่
เฮ้ยเฮียอะไรเคียง
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยอันไหนอันไหนอันไหน
รายการ รายการมากอุ้ยดาวแม่งมีเครื่องปรุงยาว่ะ ดาวแม่ง
เอ้ยของผมเนี่ยแหละ
นอนได้ปะวะ นี่เลย นี่เลยนี่เลย นี่เลย
เฮ้ยเฮียบ้านมันจะไหม้ปะ
เออว่ะเอ้ยไม่ไม่รอเฮ้ยหรือเปล่าวะ
ลองจุดดิเฮียลองจุดลองจุด
ลองจุดอะ ถ้าจุดอย่างเงี้ยไม่โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย พูดเล่น เนี่ย เนี่ยเฮียเอาขอไปเช็คหน่อยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพับเอง
เหี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้มันไม่ไหม้หรอกบ้านเนี่ย บ้านมันต้องมีสีสันในการตกแต่งอย่างเงี้ยแหละ เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าไม่ก็ ห้องกูข้างบนอะห้องกู <laughs> ห้องกูข้างบน
ไม่เป็นไรผมไม่มีห้อง
เจ็ดเกเฮ้ยอย่าวางไม้ดิเดี๋ยวมันก็ลามหรอกไอ้แสด อืมโอเคโอเค ดาวมายังวะ
เฮ้ยห้องดาวไฟอย่างเดียวไม่ได้
น้ำน้ำ <laughs>
เฮ้ยจะเอาดีไหมเนี่ยดาวจะดาวเนี่ย
ไว้ไว้ไว้ตรงนู้นตรงนู้นตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะ
ไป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 ออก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 
ครับ
เฮ้ยมีมีป้ายไหมเขียนว่าสวยจัดสวยจัด สวยจัด ป้ายมีไหมมีมีไม้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวครับได้
นี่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 ป้ายในป้าย
โอเคเดี๋ยวครับได้เดี๋ยวครับได้ ดาวนี่สวยจัดสวยจัด อืมอืมแล้วก็เขียนโดยภูมิ นะ
เปล่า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 เอาหัวเม้งเอาหัวเม้ง
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียผมเอาหัวเม้งหัวหัวเม้งให้ก่อน
กู๊ด game เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำอย่างนั้นเม้งไม่เอาไม่เอาสวยจัดเดี๋ยวเดี๋ยวดาวมันพูดไม่ได้ สวยจัด บาย อาร์ทีอาร์เอ้ยไอ้เม้งอย่าทำอย่างนั้นดิเฮียห้องมันเละอย่างนั้นไอ้ควาย
โอ้ยเกียร์เขาอยู่แล้วพอดี
เฮ้ย
เอาหินออกหินออก ดาวมายังวะ
เฮ้ยอย่างนั้นดาวด่าเลยนะเนี่ย
อืมถ้าเอาหินวางอะโดนด่าไอ้เม้งไอ้ควาย เดี๋ยวก็โดนออกโพหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่เป็นไร เพราะไงมันบายอ่ะ <laughs> มันบายชื่อเม้งอยู่แล้ว
เออใช่ใช่ นี่แค่นี้พอแล้วไอ้เหี้ยเสือกไปวางหินไอ้พวกเปรต
เอ้ยเม้งเอาหัวมา
สวยจัด
เอาหัวมา
เป็นไงสวยสวยสุดยอดมาก ห้องดาวนี่บายอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหัวเม้งมีเยอะ
สวยเวอร์บายใครไม่รู้จ้าโอเคไป เราทำเป็นไปลงไปลงไอ้นี่แล้วกันเราทำเป็นไปลงบอสแล้วกันโอเคเดี๋ยวพอดคลิปไว้รอดาวกลับมานะฮะเฮ้ยแม่งแม่งจะเอาไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้แม่งแม่งจะเอาไอ้สัตว์
อ้อยบังอ้อยบังปื้ออ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
โหแม่งแม่งอ่อนก็เงี้ย ใครไปทำดาว
อะไรดาว
ดูชื่อตัวนี้เหยียดปลอมโอ้ยไอ้แม่งนี่ไงไอ้แม่งไอ้แม่งเกรียนบ้านอยู่ไอ้แม่งไอ้แม่งเนี่ยไอ้แม่งเนี่ยไอ้แม่งไล่ยิงอยู่เนี่ยไอ้แม่งไล่ยิงอยู่ไอ้แม่งมันคนนั้นนี่นี่ดูดูดูนี่เหยียดปลอมมันยิงอยู่นี่มันยิงบ้านเราอยู่มันตายแล้ว
โอ้โหย โอ้ยเม้งเม้งเม้งอ่ะ
ทำไมดาว
ไอ้ เม้งยังไม่รู้ว่าพวกเราทำอะไรกัน
ทำไมดาว
ทำไมพวกเราถึงไม่ตาย
ทำไมดาวเงียบกริบเลยนะทำไมดาวเงียบกริบเลย
ไม่ทำไมดาวเงียบกิ๊บเลย เดี๋ยวดาวอยู่ไหน
โอ้โหจะปลอมเป็นเซเบเตอะไรเนี่ย
เฮ้ยดาวหายตัวได้
อีอีเอ้ยใครตั้งป้ายไว้อีเนี่ยโอ้ไม่ไม่สวยไม่สวย เย็ด ดาวดาวหายไปไหนวะ
ไอ้ชั่วไอ้ชั่ว
เฮ้ยไอ้แมงไอ้แมงมันแกล้งมันไอ้แมงมันทำบ้านแล้ววะ ไอ้แมงตายอีกแล้วได้หัวด้วย
ไหนไหน
ข้าคือแมงไม่มีใครฆ่าข้าได้ อย่างเงี้ยไอ้คุงสิทธิภาพมีคนเดียวในโลก โอเคนะครับผมวันนี้ช่วงแกล้งเพื่อนก็ขอลากันไปก่อน <laughs> นี่ก็ได้ โอเคนะผมช่วงแกล้งเพื่อนแล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็แกล้งดาวดาวงอนดาว <laughs>
งอน
โอเคนะครับผมวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมวันนี้หัวต้นคิดคือเรื่องนี้เลยนะฮะก็คือ
งอน ทำไมเฮีย
เพื่อน love สุด
เฮ้ยมาเฮ้ย
เพื่อน love เพื่อน love ที่บอกว่าม้าหายเมื่อกี้นะ
ทำไมเฮียเป็นคนอย่างเงี้ย
เขาเปล่านะ <laughs> โอเค see you see you ครับผมเจอกันคลิปหน้าบอกบ๊ายบายบอกบ๊ายบายก่อน
บายบาย
<laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
<laughs>